ไปรีวิวบ้านมาลอยเด็ดเจ็ดย่านน้ำแล้ววันนี้เพิ่งมาที่สวรรคโลกวังไม้คอนจ้าบ้านสวยอยู่สบายสไตล์มีทรัพย์อนันต์
ยังสวยยังชอบใจเลยเองพื้นที่ใช้ก่อสร้างรวม หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ตารางเมตรนะจ๊ะสำหรับบ้านหลังนี้เป็นบ้านสามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องรับแขกหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องซักผ้าตัวบ้านสวยสีสวยฉันชอบใจมากมุงกระเบื้องหลังคา เอส ซี จี รุ่น ซี แพค และมาสร้างบ้านกับเราอะนะบริการออกแบบเขียนแบบ สอง ดี สาม ดี ฟรียื่นขออนุญาตปลูกสร้างฟรีเอกสารประมาณการ บี โอ คิว ฟรีเอกสารยื่นขอสินเชื่อโอ้โหแกเอ้ยมาที่นี่นะครบจบจัดเต็มอยากมีบ้านสวยสบายแบบนี้นะมีใจก็มีแผนสร้างบ้านนะแกมาเหอะเดี๋ยวมีทรัพย์อันนั้นเราจัดให้
แก แบบบ้านที่นี่สวยถูกใจจ้า มีความแบบมินิมอล เรามาดูข้างในกัน
เข้ามาแล้วอุ่นใจสบายใจเลยจ้าเพราะเราวางฟังก์ชันฮวงจุ้ยให้ลูกค้าเองทุกหลังเลยนะแกลูกค้าสามารถแก้แบบกี่ครั้งก็ได้บอกว่ามีรับประกันผลงานสูงสุดห้าปีว้านี่มาดูห้องรับแขกจ้าห้องโถงใหญ่ตรงนี้นะเข้ามาแล้วเป็นไงสบายตาฟรีฝ้าเพดานทำหลุมซ่อนไฟห้องรับแขกให้อีกอะแกบ้านได้มาตรฐานแน่นอน
พามาดูในครัวกันจ้า ห้องทำครัวอย่างนี้เลย
มีบ้านก็ต้องมีครัวเองแกทำกับข้าวเนี่ยตรงนี้นะเป็นมุมแบบที่ต้องพิถีพิถันไม่แพ้กันนะแกเพราะว่าเราต้องใช้ห้องครัวแล้วอยู่กับเราไปตลอดเข้าเข้าออกออกเดินเข้าเดินออกหิวก็เข้ามาทะลุจากห้องครัวไปข้างหลังนะก็จะมีระเบียงนะตรงนี้เป็นแบบมุมซักผ้าเอาเครื่องซักผ้ามันลงอะไรงี้ได้สบายเขาดูทิศทางลมดีว่าจะพาเพื่อนนะพักพวกมานั่งเล่นเมามอยกันนะลมกกอย่างดีนี่ตรงนี้นี่ <laughs> ชอบใจมาจ้าเดี๋ยวกลับไปดูข้างในบ้านกันนะจะพาไปดูห้องน้ำจ้าห้องแรกที่เป็นห้องส่วนกลางที่ใช้กันได้นะกว้างขวางสุขภัณฑ์สวยงามแกก็เลือกได้บรีบได้ลายกระเบื้องอะไรจะเอาแบบไหนสุขภัณฑ์นะอ่างล้างหน้าอย่างแฉมเดี๋ยวจะพาออกมาดูห้องนอนจ้าเขามีสามห้องนอนไปดูห้องนอนแรกกันจ้ะห้องนอนแรกก็ทำออกมาดีจ้ะกว้างขวางเลยหน้าต่างรับลมอย่างดีติดติดกันเลยเองไปดูห้องนอนที่สองจ้าสีสวยคุ้มโทนคอนเซปต์บ้านที่นี่จะเป็นแบบลายไม้สีไม้อะแต่เข้ามาเร็วก็รู้สึกเย็นนะอบอุ่นและสบายใจอ่ะมาดูอีกห้องนึงกันก็คือห้องนอนที่สามซึ่งห้องนี้จะมีห้องน้ำในตัวด้วยจ้าเป็นห้องนอนใหญ่นะจ้านี่ก็อยู่โซนหน้าบ้านเลยประตูขาวๆนะคือประตูห้องน้ำนะนี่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 มาเข้ามาดูกันบอกแล้วจ้าสไตล์ห้องน้ำของมีทรัพย์อันนั้นเขาก็แยกโซนเปียกโซนแห้งใครนะจ๊ะที่อยากจะได้สไตล์แบบนี้แกเซฟภาพเก็บไว้แล้วก็มาปรึกษาวิศวกรที่นี่เขาเด้อ และอีกห้องหนึ่งที่จะพามาดูก็คือห้องพระจ้ามาสวดมนต์ไหว้พระทำสมาธิกันเด้อ
มาดูแลดี
อื
<laughs> บ้านก็ทำละเอียดดีค่ะ
ม
ตรงสเปคเลย
เออดีดีดีค่ะ
<laughs>
ใครนะจ๊ะที่กำลังมองหาช่างดีๆจะสร้างบ้านสักหลังนึงนะจ๊ะแต่ไม่รู้ว่าจะหาที่ไหนนะอย่าลืมมีทรัพย์อนันต์คอนสตรัคชั่นจ้ะที่นี่นะจ๊ะทำงานดีงานละเอียดบีบงานตรงสเปคนะที่สำคัญนะจ๊ะราคาดีมากๆด้วยคุยกับเจ้าของได้เลยใครสนใจอยากมีบ้านไม่ว่าจะที่ไหนนะจ๊ะติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะสอบถามพูดคุยราคากันได้เลยรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนอยากได้บ้านสวยอยู่สบายสไตล์มีทรัพย์อนันต์มาที่นี่เลย